ไปต่อกันที่เรื่องของการคัดสรรสุดยอดชุมชนต้นแบบกันบ้างที่เพชรบุรีนะคะเขามีการคัดสรรสุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีโดดเด่นทั้งแหล่งท่องเที่ยวอาหารการกินวิถีชีวิตและวัฒนธรรมค่ะ นายธรรมนูญศรีวัฒนะรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีนะคะได้ร่วมพิจารณาคัดเลือกชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถี จังหวัดเพชรบุรีค่ะมีความพร้อมในทุกๆด้านนะคะโดยเฉพาะความเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีครบทุกรูปแบบไม่ว่าจะชอบแบบไหนนะคะเรียบง่ายหรือว่าหรูหราแต่ที่นักท่องเที่ยวไม่ควรที่จะพลาดโอกาสเลยนั่นก็คือการท่องเที่ยวแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีชุมชนที่นี่ค่ะมีความพร้อมด้านการท่องเที่ยวในทุกมิติมีความโดดเด่นนะคะทั้งการท่องเที่ยวอาหารการกินถ้าเกิดว่าใครที่ชอบวิถีชีวิตวัฒนธรรมที่นี่เขาก็มีนะคะโดยได้มีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาส่งเสริมความเป็นชุมชนที่น่าเที่ยวอย่างเช่นที่ไหนบ้างล่ะที่ชุมชนบ้านบางเกตอำเภอชะอำชุมชนถ้ำเสือที่อำเภอแก่งกระจานชุมชนถ้ำรงที่อำเภอบ้านลาดในแต่ละที่นะคะแต่ละแห่งนั้นก็มีความน่าสนใจที่แตกต่างหลากหลายออกไปถือว่าไปเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วก็ยังมีผลไม้อร่อยอร่อยตามฤดูกาลนะคะที่นี่เขามีทุเรียนเงาะด้วย
อืม
ใครไม่ได้มาภาคตะวันออกจะไปเพชรบุรีเขาก็มีให้ทานแล้วก็มีน้อยหนาที่ขึ้นชื่อชวนนักท่องเที่ยวค่ะไปสัมผัสนะคะไปเยือนที่เพชรบุรีไปชมชุมชนที่นี่นะคะที่มีความโดดเด่นเพชรบุรีค่ะได้ร่วมกันคัดเลือกชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีโดยคณะกรรมการได้มีมติคัดเลือกชุมชนบ้านถ้ำรงอำเภอบ้านลาดนะคะให้เป็นตัวแทนของจังหวัดส่งต่อให้กับกระทรวงวัฒนธรรมไปพิจารณาคัดเลือกเป็นสิบสุดยอดชุมชนต้นแบบระดับประเทศต่อไป
อ่า ครับ อืมมา